วันนี้นะคะคุณครูจิ๋มขอนำเสนอการแสดงของป สองทับสี่โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกนะคะ เป็นตัวแทนของนักเรียนนะคะ ชั้นสายชั้นป สองเลยทีเดียวนะคะ ประกอบด้วยใครบ้าง เดี๋ยวเรามารู้จักกันหลังการถ่ายคลิปนะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเชิญรับชมการแสดงที่มีชื่อว่ารำวงมาตรฐานเพลง งามแสงเดือน ใช้ท่ารำอะไรคะ อ่อนช้อยมาลา โดยนำมือขวาตั้งวง มือซ้ายจีบหงายที่ชายฮก อ่า พร้อมแล้ว หันหน้าเข้าคู่ก่อน เคารพคู่ตัวเองก่อน ห้าหกเจ็ดไหว้เจ๊บ น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยน้อยนี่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 น้อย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 ร้องค่ะไป งามแสงเดือนมาเยือนส่องหน้า งามใบหน้ามาอยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหน้า
ลา กูชนกับไอ้ใบบัว
งามใบหน้า วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก
เอาดี
เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอ ให้ เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยสุดท้ายงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้ามาอยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่าช่วยกันร้อง
โอ้ยอีสัตว์สวัสดีครับ
วงรำ เราเล่นเพื่อสนุกเก่งมากเรื่องทุกข์ไว้ระกำขอ
บ๊ายบายแม่
ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย ปีปะลีปีปุ๊บ ไหว้คู่ตัวเองค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแสดงโดยแสดงโดยใครบ้างดูนะคะใครบ้างคะชื่อ
แยมค่ะ พิงค่ะ
แต่เมื่อกี้ใครเป็นตากล้องคะ ชื่ออะไรคะ
ข้าว
โอเคค่ะต่อค่ะไปเลยค่ะชื่ออะไรคะ
บอดัมครับ
โอเค
ชื่อพิงพิงค่ะ
แสดงโดย
ชื่อไอเดียครับขวัญค่ะ
แสดงโดย นี่แสดงโดย
พอใจค่ะ
แสดงโดย
ยังก็
แสดงโดย
พอใจชินครับ
แสดงโดย
พอใจค่ะ
พอใจแสดงโดย
ออโต้ครับ
แสดงโดย
ใบบัวค่ะ
อย่าลืมไปติดตามคลิปตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะสร้างคลิปด้วยกันแสดงโดย โอเคค่ะแสดงโดยจ้าเอ๋เปล่า <laughs> แสดงโดย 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 เจ้ยแสดงโดยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่กดไลค์ให้นะคะแสดงโดยแสดงโดยนี่แสดงโดย นี่แสดงโดย
กดไลค์เนี่ยนะครับ
โอเคแสดงเอาเรียกเอาคะแนนเลยค่ะ
เปียโน
อ่าเรียกเอาคะแนนเลยค่ะ มามี่ดูหนูหน่อยนะนี่มามี่ดูหนูหน่อยนะ เอ๊แสดงโดยอ่าฮะจำลูกได้ไหมนี่จำลูกไว้นี่อ่ะจำได้ไหมนี่อ่ะจำได้จำได้กดติดตามจะบอกว่าไง โอเคค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ